รวมกลุ่มกันมาเล่นไทเก๊กนี่เราเนื่องจากว่าเรามีหลักสูตรการสอนไทเก๊กตั้งแต่สมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เราก็มีการสอนไทจีชี่กงสือปาซื่อคือมวยจีนลมปราณสิบแปดท่าของอาจารย์หลินโฮเซินนะคะเขาพอเขาได้เรียนเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไม่อยากจะทิ้งของพวกนี้เขาก็มาปรึกษาครูว่าอาจารย์เราไปตั้งชมรมกันไหมแต่ละรุ่นก็มารวมกันแล้วก็มาตั้งชมรมไทเก๊กสวนหลวงรเก้าขึ้นแล้วก็ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ฝึกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะทุกเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งบางทีก็ถึงเก้าโมงตอนตรุษจีนเราก็เอาสิ่งที่เราได้แล้วมีแล้วไปแสดงตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ ฝึกความพร้อมเพรียงกันอยู่วันที่เราจะไปเล่นคือวันที่สามสิบเอ็ดมกราค่ะเชิญชวนเที่ยวงานตรุษจีนซึ่งเขาก็มีกันสามวันนะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดก็มีการแสดงเยอะแยะไปหมดเลยเห็นเห็นแล้วน่าสนใจมากตรุษจีนปีนี้นะคะแต่วันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันสุดท้ายนี่เราจะไปเล่นเราไปเล่นตบท้าย